สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Nine Entertain Special นะครับผมจริงๆแล้วปกติทุกๆวันจันทร์เนี่ยเราจะพบกับ Nine Entertain Talk สนทนาอารมณ์ดีกับพี่ดีนิติพงษ์หอนาใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะครับ เราก็เลยขอยก Nine Entertain Special นี้นะครับให้กับ 3 หนุ่มคนนี้ครับ ที่ฮอตสุดๆนะครับจากเวทีการประกวดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ขอต้อนรับ The Star คนล่าสุดของประเทศนะครับ น้องกันมาพร้อมกับน้องฤทธิ์และน้องโตโน่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดอีกได้ไหม โอ้โหวันนี้นะฮะมีเหล่าแฟนคลับนะครับมาอยู่ในสตูดิโอนะครับที่โมเดิร์นไนน์ทีวีของเราด้วยนะครับผมเอาละครับ มาร่วมให้กำลังใจนะฮะจริงๆให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แล้วก็ตามติดมาถึงณตรงนี้เลย แต่ว่าคนจะต้องถามเริ่มต้นนิดนึงก่อนตื่นเต้นหายตื่นเต้นกันบ้างหรือยังครับผม
ก็
จากความรู้สึกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับครับเพราะว่า
นอนไม่หลับเลยนะ
ตื่นเต้นมากครับกับบรรยากาศในคอนเสิร์ตครั้งเมื่อคืนนี้ครับ
ครับลิศแล้วครับ
วันนี้ก็ คือก็นอนไม่หลับเหมือนกันครับก็ยัง คือถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ก็ยังมีความสุขอยู่ครับ
นะโตโน่ละครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันนะฮะโอเค ทุกคนยังจดจำความรู้สึกดีๆได้หมดนะฮะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทักทายกันเบื้องต้นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาพูดคุยถึงความรู้สึกและก็สิ่งที่พวกเขาฝ่าฟันจนกระทั่งมาถึงในวันนี้นะครับจากเวที The Star นั่นเองสักครู่หนึ่งครับ
The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย ได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ กันครับ
จากเด็กหนุ่ม ผู้เคยพลาดหวังจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 5 วันนี้ เขากลับมาบนเวทีนี้อีกครั้ง พร้อมทั้งคว้าตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่ 6 ของเมืองไทย
คุณผู้ชมครับ และนั่นนะครับผมก็คือภาพวินาทีนะครับผม ที่พิธีกรประกาศนะครับ The Star คนที่ 6 หรือว่าคนล่าสุดของประเทศได้แก่น้องกันนั่นเองนะครับผมละครับน้องกันครับ จำวินาทีนั้นได้ไหมครับผมว่าความรู้สึกของเราเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็คิดอะไรอยู่ณตอนนั้นบ้าง
จำได้ครับก็คือ วินาทีแรกที่ประกาศชื่อว่าเป็นกันเนี่ยก็รู้สึกว่า ดีใจครับแล้วก็
อืม
รู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ วันนี้เราได้ ทำสำเร็จแล้วครับหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วกันก็มาประกวดครั้งหนึ่งแล้วก็ผิดหวังไปแล้วก็
ครับ อือฮึ
กันคิดว่าถ้ากันไม่กลับมาลุกขึ้นสู้เนี่ยนะครับกันคงได้ไม่ได้มาเห็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับ
ครับ นี่นะฮะปีที่แล้วเนี่ยประกวดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผ่านเข้ามาเป็นตัวแทนระดับภาค
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมแต่ว่าวันนี้คว้าตำแหน่งเลย The Star อะไรคือกำลังใจของเราครับที่แบบโอ้โห2
ครับ
ปีฝ่าฟันกันมาจนกระทั่งได้ตำแหน่งมาในปีนี้ด้วย
ก็ คงจะเป็นเรื่องของตอนแรกก็คือเป็นความฝันของกันนะครับว่า
อืม
จริงๆแล้วกันอยากจะเป็นนักร้องครับแล้วก็คือพอมีโอกาสได้มีเวที
ครับ
The Star ซึ่งเป็นเวทีที่รุ่นพี่นี่ก็ประสบความสำเร็จมากมายซึ่งกันก็อยากจะเป็นเหมือนรุ่นพี่ครับแล้วก็
อืม ครับ เนาะ
เลยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะมาประกวดครับแล้วก็พอมาประกวดเนี่ยได้เห็นกำลังใจที่มาเชียร์เราที่มาให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่า
นี่ ครับ
มีแรงที่จะสู้ต่อไปครับ
นะฮะแต่ที่สำคัญแน่นอนนะครับกำลังใจนะครับที่ยิ่งใหญ่เลยของกันก็คงจะไม่พ้นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับผมให้กำลังใจเรามาตลอดเลยรวมถึงวันนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับก็อยู่ในสตูดิโอของเราด้วยสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คร
ใช่ ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับถามนิดนึงเมื่อคืนนี้ครับผมเป็นยังไงครับลุ้นกับลูกไปขนาดไหนฮะ
โอ้โฮ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
เหมือนหยุดหายใจ
หยุดหายใจเลยแม่
<chuckles> ใช่
คุณพ่อครับลุ้นไว้ในใจไหมหรือมั่นใจเลยไหมว่าลูกเราแน่เดอะสตาร์คนที่6เนี่ย
อืม
<chuckles> ก็หวังอยู่เล็กๆเหมือนกันนะครับอยู่เล็กๆเหมือนกันครับว่าเขาจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับประสบความสำเร็จได้
หวังอยู่เล็กๆเหมือนกันนะฮะ ครับ
หลังจากประกาศแล้วก็ ปลื้มภูมิใจชื่นใจแล้วก็มันมีหลายอารมณ์เข้ามาพร้อมๆกัน
ฮะ นะครับผมมันพรั่งพรูมาหมดเลยนะพ่อนะ
ครับ มาหมดเลยครับใช่
ฮะทราบว่าบนไว้ด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่
โอ้โหมากมาย <chuckles> มากมาย
บนไว้ที่ไหนบอกได้ไหมฮะ
ถ้า
โอ้โหที่เนี่ยต้องบอกคุณแม่เลย
โอ้โหแสดงว่าหลายที่แล้วฮะ
คุณแม่ถ้าบนต้องคุณแม่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
คุณแม่จะเป็นคนชอบบนมากๆ นะคะ
ฮะ
ถ้ากันจะไปประกวดที่ไหนคุณแม่เริ่มจุดธูปแล้วค่ะ
จุด
จุดธูปแล้ว
<laughs> เริ่มตั้งแต่ที่บ้านก่อนนะแม่นะ
<laughs> ใช่ที่บ้านจุดธูปแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะบนไว้ที่สำคัญก็คือองค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะน้องกันก็ไปแก้บนก็คือร้องเพลง
อ๋อครับ
ก็ทราบว่าน้องกันก็บนเหมือนกัน <laughs>
ฮะ กันก็บนไว้เหมือนกันเหรอครับบนไว้ที่ไหนครับ
ที่เดียวกับคุณแม่
อ๋อที่เดียวคุณแม่แต่ไม่ได้นัดกันไป
ไม่ได้นัดกัน
ใช่ครับ
งั้นก็ไปแก้2 ครั้งนะเนี่ยแก้ให้แม่และที่บนไว้ด้วยกับเราโอ้โหคุณพ่อคุณแม่และความรู้สึกนะตอนนี้แล้วครับเป็นไงบ้างครับกับลูกของเราปลื้มแค่ไหนครับผม
เนี่ย คุณพ่อตอบก่อน <laughs>
โอเคโอเคก็ต้องบอกว่าการเป็นความภาคภูมิใจของทั้งพ่อและแม่
ครับ
ญาติพี่น้องในครอบครัว แล้วก็ความภาคภูมิใจของ พี่น้องชาวสุพรรณบุรี
อืม
นะครับทุกคนเลยนะครับที่ ได้ให้กำลังใจเขาไม่ว่าจะเป็นการเชียร์การโหวตแล้วก็ ตอนนี้ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
หลั่งไหลช่วยกันเชียร์แล้วก็โหวตให้น้องกันก็ต้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงโหวตที่ทำให้การมาประสบความสำเร็จได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 6 ของประเทศไทยครับ
นี่กัน คมไหมฮะคุณพ่อนี่น่าจะไปหาเสียงนะ
คมไหมฮะ
คมมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะครับผมเอาละครับมาที่น้องฤทธิ์บ้างดีกว่านี่วินาทีที่เขาประกาศว่าเดอะสตาร์คือกันไม่ใช่เรามีผิดหวังบ้างไหม
อืม เอาเป็นว่าลิศ ถามว่า ผิดหวังไหมก็
อืม
เล็กน้อยครับแต่ว่าเสียใจไหมคือลิศไม่เสียใจเลยครับ
อือหือ ไม่เสียใจเลย
คืออย่างที่ลิศเคยบอกว่าลิศตั้งแต่ตอนที่ได้เข้ามาเป็น3คนสุดท้าย
ครับ
คือตรงนั้นคือลิศมีความสุขมากๆแล้วลิ
อืม
ศพอใจกับตรงนั้นแล้วลิศดีใจกับตรงนั้นแล้วที่ได้ไปเป็น3คนสุดท้ายแล้วนี่คือ ลิศแบบเข้ามาลึกกว่านั้นคือลิศได้เป็น2คนสุดท้ายอีก
เนาะ
ลิศก็แบบ คือแค่นี้ลิศก็มีความสุขแล้วครับลิศไม่หวังอะไรอีกแล้วคือ
อืม มันไม่มีลึกๆนิดนึงเหรอว่า
ก็ลึกลึกๆก็อยากบ้างอยากเป็นเราบ้างเหมือนกันครับแต่ว่า
อยากให้เป็นเราบ้างนะ เออ <laughs>
คือ
ขอร้อง
คือยังไงล่ะคืออย่างที่ว่ามันมีความสุขไปแล้วครับคือตอนนี้ลิศ
เออ
คือกับคอนเสิร์ตวันอาทิตย์อย่างเงี้ยลิศก็แบบ
เต็มที่
เต็มที่กับการร้องการแสดงไปแล้วคือลิศไม่ได้มากังวลเรื่องว่าจะเป็นที่เท่าไหร่แล้วไงครับคือลิศก็
อืม ครับ
ที่2ก็ไม่เป็นไรครับโอเค
นะ นะแต่ว่าใช้ character ส่วนตัวของเราเข้าข่มอย่างเดียวเลยนะขี้อ้อนขี้เล่นเนี่ยใช่ไหมฮะเขาขี้อ้อนขี้เล่นขนาดไหนครับเป็นไงฮะ
โอ้เขาเป็นคนน่ารักครับ
เป็นคนน่ารัก
ใช่ไหมพี่โอโน่
วิหยอกหยอกหยอกกันด้วย <laughs>
น่ารักครับลิศเป็นคนน่ารักมากครับ
มีคนบอกรินไหมว่า character ของเรานี่แบบโอ้โห ก๊อปปี้มาจากพี่บี้เลยนะเนี่ย มีไหม
ก็ ใช้คำว่าก๊อปปี้ยังไม่มีครับตอนนี้
<laughs>
ก็มีอาจจะมีแบบว่าเหมือนคล้ายๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คล้ายๆกัน นะครับเป็นไงครับแล้วถ้าให้เราแบบเนี่ยพี่บี้เป็นแบบไอดอลของเราเลย
ครับ ใช่ครับใช่
ละครับไม่น่าจะมีบี้คนที่สองนะ
โอ้โฮ
<laughs> ต่อไปนะครับน้องโตโน่นะครับผม โตโน่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วโตโน่เนี่ยนะครับกระแสของโตโน่เนี่ยโอ้โหแรงแซงน้องๆหลายๆคนเลยนะมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบ้านแล้วตอนนั้นเราทราบบ้างไหมเอ่ยครับผม
ไม่ทราบครับผม
ไม่ทราบเลยเหรอ ไม่ทราบว่าเอ๊ะใครพูดอะไรยังไงกระแสเขาแบบโหวตมาทางเราหรือให้มาทางเราเยอะขนาดไหนไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องครับไม่ทราบ
แต่ว่าถึงแม้กระแสแรงแค่ไหนแต่ว่าเราก็ไม่ถึงรอบ2คนสุดท้ายไปถึงไม่ถึงนะฮะเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ไม่เสียใจครับเพราะว่าคนไทยชอบคนเก่งครับ
อืม อืม
กันก็เก่งแล้วฤทธิ์ก็เก่งแล้วผมก็
อืม
ภูมิใจที่ ภูมิใจแล้วนะครับที่ติด1ใน3แล้วก็ภูมิใจที่เห็นเขา2คนเข้าไปถึงรอบ2คนสุดท้ายนะครับไม่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้นะครับ
อืม ครับ นะ
เพราะว่าผมก็คิดว่า เขา2คนเหมาะสมแล้วครับที่จะได้เข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็ภูมิใจกับพวกเขาครับ
อืม นะครับ จริงๆแล้วพวกเราก็คือเพื่อนพี่น้องกันหมดนะครับ
ใช่ครับ
The Star นะครับน้องกันครับส่วนใหญ่นี่เท่าที่เห็นในกันจะถนัดเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ตั้งแต่เข้าไปอยู่ในบ้านก็ต้องร้องทั้งป๊อปทั้งร็อกทั้งเพลงสากล
ครับ ครับ
กดดันไหมครับหรือมีการฝึก หนักแค่ไหนฮะ
ไม่กดดันครับคือเพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าจากปีที่แล้วเนี่ยที่การร้องเพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งมาเนี่ยครับก็
อืม ครับ
เวลา1ปีที่ผ่านมากันก็ได้ไปฝึกครับไปฝึกเรียน
อืม
เพลงป๊อปครับอย่างจริงจังแล้วก็
อ๋อ
คิดว่าปีนี้ก็มั่นใจก็เลยใช้เพลงแนวป๊อปมาประกวดครับ
อืม นะครับก็คือฝึกฝนเพิ่มขึ้นไอ้สิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ยนะฮะจนร้องได้ดีมีวิธีฝึกร้องเพลงแบบแปลกๆขำๆกันบ้างไหมครับตอนอยู่ในบ้าน
ใช่ ครับ
<laughs> มีไหมฮะ
ก็จะมีของพี่โตโน่ครับที่ได้ยินบ่อยสุดคือ
พี่โตโน่ ทำไงครับ
ประมาณว่าพี่โตโน่ เขาตอนเช้าๆอย่างนี้ครับตื่นขึ้นมา
ตอนเช้า
จะชอบได้ยินแบบเขาร้องเพลงตอนนั้นก็ฉันรักเธอเขาก็
ๆ
ก็ฉันโกโก
ทำงี้เหรอเอา
อย่างนี้ครับครับ
ดอกบัวครับ
ต้องเอามือมาดันไว้
ดอกต้องออกดอกบัวครับก็ฉันโกโก
ใช่ครับ
ฮะก่อนฉันโกโกยังไงโตโน่อธิบายหน่อยสิ
ครับ
มันช่วยเรื่องอะไรครับทำให้เสียงเราเป็นไงฮะ
ไม่ครับคือจากคุณภาพเสียงของผมเป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับ <laughs> ว่ามันค่อนข้างจะทรมานจิตใจของผู้ฟัง
ว่า โอ้
ครับแล้วครูแหม่มที่เป็นครูสอนเนี่ยครับก็คือผมเนี่ยใช้คอร้องแต่ถ้าเราใช้ครูแหม่มให้ใช้คำว่าโกโกเนี่ยคือมันจะขึ้นไปที่เฮดได้ง่ายขึ้น
โห อืม อ๋อ โกโก้ อืม
คือแทนที่เราจะเจ็บคอเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยจำเป็นต้องฝึกโกโกไปบ่อยๆครับ
ครับ อ๋อ โกโก้โกโก้แล้วทุกวันนี้ฝึกได้ดีโอเคยังครับ
ดีขึ้นบ้างแล้วครับดีขึ้นบ้างแล้วแต่ว่าผมยังต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะครับ
อืม โอ้ให้กำลังใจด้วยแล้วกันไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ติดตามผลงานต่อมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ ครับ